สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม Hearthstone ครับวันนี้ก็มาอยู่กับ deck พรีส กันบ้างนะครับ นั่นคือ พรีส นากานะครับ ล่าสุดนะครับ อ่ามันก็คล้ายๆกับ deck พรีส นากาดั้งเดิมนะครับแต่ใส่การ์ดใบใหม่เข้าไปเพียงไม่กี่ใบเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นใบนี้นะครับ แสงสว่างแผดเผาสร้างความเสียหายให้ minion หนึ่งตัวเท่ากับพลังโจมตีของมันนะครับในการเคลียร์บอร์ดนะช่วงต้นเกมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีใบ ใหม่อีกใบหนึ่งนั่นก็คือมหาวิหารแห่งการชดใช้นะครับ มอบ สองหนึ่ง ให้ minion หนึ่งตัวแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ และสุดท้ายผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับร่ายสี่คำรามสู้ศึกเรียกร่างก๊อปปี้ของ minion ตัวนี้เมื่อจบ turn ของเรา เราลงตัวนี้มาแล้วก็จะพยายาม buff ตัวนี้ให้เยอะที่สุดแล้วปั๊บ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 แล้วก็เรียกมาอีกตัวหนึ่งเมื่อจบ turn ที่เหลือก็เป็นนากานะครับและใบสำคัญของ deck นากาก็คือนี่แน่นอนครับวิกอสรพิษมอบหนึ่งสองให้ minion หนึ่งตัว ถ้าคุณเคยเล่นนากาขณะมีการ์ดนี้อยู่บนมือนะครับ เพิ่ม ไอ้การ์ดเนี่ยกลับขึ้นมือเราอีกหนึ่งครั้ง เอาละครับไปลุยกันเลย อ้อลืมบอกไปนะทุกคนตอนนี้เรามีโฆษณาเข้าแล้วนะครับสำหรับช่องเรานะ อย่าเพิ่งกดข้ามนะครับ รับชมโฆษณากันก่อนเพียงแค่ ยี่สิบ วิเท่านั้น Over Top Up Over Top Up คิดถึงการเติมเกม คิดถึง Over Top Up บริการรับเติมเกมในราคาพิเศษ คิดถึงการเติมเกม อย่าลืม Over Top Up Over Top Up ติดต่อ Over Top Up ได้จากลิงก์ที่เราแนบไปให้ใน description
ทิรันดา
เจอกับดรูอิด
พบกับลูนาร่า
ธรรมชาติมาเอาคืนแล้ว
ราชินีอัสชาราทรงตำหนิเจ้า
ไปออกไปนะครับ เก็บไว้ตัวนี้นางกำนัน วิกก็มา โอเค
อ้าว พาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
อืม เออ โอเค ลงได้แล้วครับ นากา อ่ะ ไม่ระเบิดไม่แตกไม่อะไรเลย ลงไปนากา นี่เลย ใช่เลยนะครับ ตัวนี้ลงปุ๊บลดค่าไล่เวทที่เราจะเล่นไปต่อไปลงหนึ่งครับ ก็เลยลงมาแล้วก็บัฟได้เลย เทิร์นสามแล้วก็ลงอมเก้าทะเลลึกนะครับ แล้วก็ใช้นี่อีก ก็มาสิครับ เอาอะไรดี ตัวนี้เหรอกลับขึ้นมือ นี่แหละ ดีกว่ากันเยอะ ตบหน้าไปเด้โอ้โห ชอบเลย อย่างนี้ ชอบเลย ไม่ทำอะไรแบบนี้ชอบเลย โอ้โห นี่เลย ราชนีอัชรา ตี ตีไป พร้อมจั่วแล้วนะครับ สามใบ
เติบโต
กลับ
มีชีวิต มีความสุข มีเพื่อน
อาภรณ์ที่คู่ควรกับฝ่าบาท
จั่วมาสามใบ ลงตัวนี้ไป ตบกะโหลกเขาให้ ต้องฆ่าด้วยนะตัวนี้ ไม่ฆ่าก็ไหลอ่ะ หาเวทนะครับ ยังไงสิ อืม เลวจริงๆ เอ่อ <coughs> อืม ลงมินเนี่ยนจั่วไป เพิ่มให้ตัวอื่นนะครับ เพิ่มให้ตัวอื่น เพิ่มให้ตัวนี้ไหมจะได้ฆ่ายากๆ อือหือ หาเวท เอาใบขึ้นมือมาเลย ใบขึ้นมือมาเลย แล้วก็ลงตัวนี้เพิ่ม บัฟอีก ตี
เทิดทูนท่าน
ตี จบเทิร์น ตัวนี้นะครับจะได้บวกหนึ่งบวกหนึ่งตามเวทที่เราเล่นใน turn นี้นะครับก็เราลงไปเยอะนะ เอาไง อ้าวอ้าวอ้าวเออตีแมงน้อยเอาเลย อะไรเลือกที่ถูกนะ
ข้าทำให้มันดูง่าย
ไม่ตายจ้ะ ไม่ตายจ้ะ ไม่ตายจ้ะคุณพี่อันนี้เหรอ จั่วการ์ดสิครับ อืมอืม
ว่าไงเจ้าประสิวทำตามที่สั่งหรือยัง
ได้มานาเพิ่ม อือหือ จั่ว
อาภรณ์ที่คู่ควรกับฝ่าบาท
ไม่สนหรอกตีหน้าเข้าไป โอ้เคลียร์เกือบหมดเหมือนกันนะเนี่ย เหลือสามนะครับไม่น่าจะรอดแล้วหรือเราบัฟอีกทีก็น่าจะตายแล้ว <coughs> หมดป่ะ หนึ่งสามสี่โอ้หมดว่ะ ร้ายกาจจริงๆลงตัวนี้เหรอ ลงนากาไปก่อนดีกว่านะครับ
วางแผนกันมานานพอละลงมือได้
อาวุธไหมนี่ไง เตรียมตัวโดนจิ้มอีกทีหนึ่งด้วยเวทมนต์นะครับมานาไม่พอเฉยๆ อาวุธนี้ยิงนะครับยิงสองแต้มใส่ฮีโร่สตูนะครับแล้วก็เสียความทนทานหนึ่งทุกครั้งที่เราไล่เวท เหลือหนึ่งหาอะไร หาเวทนะครับ
ไว้จะคิดถึง
เรียบร้อยตัวแตกไปเด้ ปาปาราปาผ่านไปหนึ่งตานะครับต่อกันเลย
พบกับเจน่า
เวลาของความฝันจบลงแล้ว
ราชินีอัสชาราทรงตำหนิเจ้า
อืม ไม่เอานะครับ เอาอย่างอื่นโอเคมือนี้ก็ดีกว่า
เลือดนักสู้เดือดพล่าน
ลงไป
หยุดพายุหิมะไม่ได้หรอก
อุ้ยโอ้โหไม่แช่แข็งด้วยอย่างนี้ต้องคิว สองเวทเหรอ ใช้นี่ก็พอนะครับคิวอันนี้
ไฟและเลือด
ตีหน้าเหรอ ตีหน้าดีกว่า แช่แข็งเออมาเลย มาเลย มาแช่เลย โยยุนะ หรือว่าอันนี้อันนี้ดีกว่าราชันราชนีอัชราดีกว่า สู้ยากนะเมดนะมันแช่แข็งมินเนี่ยนเรานะครับเราตีมันไม่ได้อะดิ แช่ไป
ข้าจัดการเอง เดี๋ยว สู้หมดไม่ไหว
ก็แช่ไปเซ่
ษทีสควิชชี่ข้าทำงานอยู่
ฆ่าตัวนี้เหรอ อืม ฆ่านี่อันนั้นไม่เอา จั่ว ฆ่าก็ได้
มาทางไหนว่ายไปทางนั้น
เอาบินเนียนมาเตรียมตัวตีดีกว่า อือหือ จั่ว หาเวทก่อน เอ้ย อืม จัว
เสร็จแล้ว
โหยิงสามอ่ะ แช่แข็ง ทำไมรีบใช้อ่ะ ไม่เป็นไร เราลงแล้วนะครับ ตัวนี้เหรอดีไหม ตู่เท่าไหร่อ่ะ กับ อันนี้บวกสองก็เป็นตู่เจ็ดเป็นเจ็ดเจ็ดเท่านั้นเอง เออ
เจ้าไปเอาของ ข้าดูต้นทางให้
เสร็จแล้ว
มาเก้าแปดสองตัว
เจ้าไปเอาของ ข้าดูต้นทางให้
แช่แข็งได้หนึ่งตัว ไม่สนครับตีก้า หาเวทก่อน อือฮึ
โทษทีสควิชชี่ข้าทำงานอยู่
มาทางไหนว่ายไปทางนั้น
มีคนมา
ไป
เจ้าชนะ
เรียบร้อย <laughs> วู้ เกือบแย่นะครับผ่านไปสองตา มาครับเจอกับโรคุ
คือรันดา พบกับวลีรา
เอ๊จะรอดไหมนะ
ข้ากำหนดชะตาของตัวเอง
ราชินีอัสชาราทรงตำหนิเจ้า
มือก็ถือว่าดีนะครับ เทิร์นหนึ่งก็ลงนี่เลย ควีนการ์ด ใช้คอยแล้วควีนการ์ดเป็นสามสี่ นับให้ตัวนี้ด้วยนะครับในการใช้เวทหนึ่งใบโอเค นางกำนัน ไปเลยควีนการ์ด
ทางไหนว่ายไปทางนั้น เสร็จแล้ว
โอเค turn หน้าเราใช้นี่ได้วิกอสรพิษนะครับเพิ่มพลังให้ไป อือหือนากา เอ่อเพิ่มไปเลยไหม ถ้าเราใช้นี่ อ่ะเดี๋ยวก่อน turn หน้าดีกว่าค่อยเพิ่ม ใบ ค้นพบเวทเอาโดยพรขึ้นมือ
ตัดคลีบมันทิ้ง
ตบหน้าไป อือฮึ ขุด
โทษทีสควิชชี่ข้าทำงานอยู่
อย่าฮ่าเพิ่มพลังไปเซ อือหือ ไง สามสามกระจอก
อาภรณ์ที่คู่ควรกับความ
จั่วสิครับสามใบ นี่บัฟไป เป็นสี่สี่ ยังไง ได้เหรียญ เจ็บไป เอาละแล้วก็ super turn บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะทำบ้าง หาลดค่าไล่ลงไปแล้ว buff ให้ตัวนี้ลงนี่เหรอ มานาไม่พอลงตัวนี้ดีกว่า อืม จั่วหนึ่งใบ อือฮึแจมแจม จบ turn
ข้ามีข้อเสนอดีๆมาให้
อือฮึ ขูด ก็แค่นั้นนะครับก็แค่นั้น เราใบ้ได้ใส่ก่อนเลย เดี๋ยว ตายไปจั่วสามใบ
เลือดนักสู้เดือดพล่
น
ถูกไหมเนี่ย โอเคถูก
อาภรณ์ที่คู่ควรกับฝ่าบาท
จั่วสามใบ สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบ ตายไปซะ วู้ฮู้ ปราปาราปาจบลงไปแล้วนะผมสามตากับนากาพลีสบัฟนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าและอย่าลืม ผู้อุปการะคุณของผมด้วยนะครับ Over Top Up นะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ